เทน้ำมันลงไปแล้วนะครับ เมนู กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมก่อน
ไม่ได้ เอาไปเลี้ยงให้ป้าเปิ้ลเอาไปเลี้ยงให้ป้าเปิ้ลเอาไปเลี้ยง
วันนี้ฝีมือป้าตุ่มนะครับวันนี้
ไอ เอ้า
พลัง คุณบูเบอร์พลัง
พลังอะไร
ที่กล่องนะผัดไอ้เนี่ย
อ๋อ
สิบสองสิบสามผัดเดี๋ยวมันไปกินข้าวค่ะ
โนเนี่ย
เมนูไก่ผัดขิง โดยเชฟ
ว่าเอารวยอ่ะเอารวยอ่ะ มีตังค์ด้วยเบิ้ล เอากระปุกด้วยกระปุกแบบบัว
ทำไม
กระปุกหมูไง
ดันไว้อีกอ่ะ
ไอเรียนเปิดเนี่ย
กระปุกหมูอ่ะกระปุกหมูอ่ะ
อันหน้าเปิดแล้วขวดใหญ่อะป้าตุ้ม
ให้ป้าป้าเปิ้ล
ไหนอะ
ป้าเปิ้ลรีบ
เนี่ยว่ะ
อ่า
ไปเอาสิไปเอามา
ซอสหอย นะครับ
เอามาหนึ่งร้อยนะ
อืม
หนึ่งร้อย
ประมาณหนึ่งร้อยเลย
ไม่ตวงแล้ว
เอาไปกินได้ เอาไปกินด้วยได้
เดี๋ยวเขาจะโทรมาตาม
กินได้
แม่ลินเนาะ
วางวางดีๆเดี๋ยวหก
นี้
มันคงตรงไหน
อืมนั่นแหละวางนั่นแหละถูกแล้วอ่ะ
ซอสถั่วเหลือง
ใช่ไหมหันหน้ามา
ใช่ใช่ใช่
ซีอิ๊วขาว
อ๋อซีอิ๊วขาว
โว้หน้ามา
อืมเอาเลี้ยง
จะล้างหรอ
มา
อืม
อ่าใส่ ผงปรุงรสนะครับ
โอ้โหมันจะกินเลย
มีอีก
ตักเลย
หืมไม่ได้ไม่ได้
ใส่ขิงกับเห็ดหูหนูลงไป
เห็ดหูหนู โอ้โหเปิ้ลเลย สงสัยเห็ดหูหนู
ตามด้วยซีอิ๊วเพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสัน
เปิ้ลหนังไม่ออก
อะไร ไปก่อนไปก่อนไปอาบน้ำ
ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วก็พริกหยวก
ชิมชิม
ครับ ใส่น้ำตาล อย่างป้าตุ่มนี่ก็ทำกับข้าวขายที่กรุงเทพเนาะป้าตุ่ม
หืม
เปิ้ล
อะไร
มะนาวเฮ้ยมะ มะนาวขี้แดง
ใส่น้ำปลาไป นิดนึง
ฮะ
ให้หนูตักก่อน
นะครับ
ทำเยอะๆไม่ไม่นั่นหรอกสมพงษ์ไม่เหมือนทำน้อยๆมัน
ครับ
อย่างนี้เนี่ยระดับเขาทำขายใส่ถาด
อืม อืม
ถ้าเป็นในกรุงเทพกระถุงละสี่สิบสี่สิบ
อ๋อ ถือว่าถูกไหมสี่สิบบาท
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบก็ถือว่าประมาณนี้เนาะ
อืม สี่สิบห้าสิบ ไข่มันออกมาเยอะ
อืม
ไก่นี่มันมีมีน้ำนะเนี่ย เนอะ
ครับ
รสชาติเท่ากับงานนู้นเลยนะเนี่ยเปิ้ล
ฮะ
ใส่ไอ้งานนู้นเลยนะเนี่ย
ใส่ ต้นหอมไป
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สูตร ไก่ผัดขิงหนึ่งกระทะเรียบร้อยพร้อมส่งลูกค้า
อืม
ตักมาก่อนประตูให้หนูตักใส่ก่อนแล้ว
เต่า
เฮ้ย
โอ้
เปิ้ล
มาทั้งทีนี่ไม่ ไม่มีอะไรมาฝากเลยมานี่ไม่มีอะไรมาฝากเลยต่อ
ขิง
แม่ก็บอกใช่ไหม เขาบอกเดี๋ยวจะไปบอกไอ้ต่อกันแหม
อ่า
สีชมพู สีชมพูไปไหนที่ทาปากอ่ะ ของก็ต้องออกดิ